ไม่มีไฟหรอก
สวัสดีค่ะ ชื่อบินชื่อ 어떻게 말해야지? 과일
ผลไม้
ผลไม้
มะเดื่อฝรั่ง <laughs> มะเดื่อ
마다
มะเดื่อ
마다
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ภาษาเกาหลีเขาเรียกอะไรอาม่าก็ลืมชื่อมัน เพราะอาม่าไม่เคยกินอันเนี้ยอาม่าเคยกินครั้งแรก 처음 먹었는데 엄마가 이거 엄마เพิ่งซื้อมากินครั้งแรกเนี่ย엄마ก็ไม่เคยกิน
껍질을 벗겨놓을까?
ฮะ
껍질을
ไม่ต้องปอกเปลือกก็กินได้ลูก มันจะหวานใช่ไหมคะ รสชาติมันเป็นยังไงหวานใช่ไหมลูก
껍질 안 먹을 거야.
อ๋อไม่กินเปลือก
안 먹을 거야.
ไม่อร่อยเหรอเปลือกมัน หวานไหมยายบินบอกหวานไหม
엄청 기분이 활짝해지는 것 같아.
หวานจังเลยเนาะหวานอร่อยกรอบๆเนาะโอ้ยหล่นเลยโอ้ลูกมันเป็นอย่างนี้นะคะ
먹을 수 있다. 맛있구만.
อร่อยไหมคะแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่ค่ะแซ่บค่ะ
กิน
กินเลยแซ่บค่ะเนาะแซ่บอยู่บ่แซ่บหวานบ่
แซ่บหลายหลาย
แซ่บหลายหลายแซ่บแห้งแห้งจะมาแซ่บแท้เนาะแซ่บคักเนาะบ่แซ่บบ่ลูกเว้าภาษาย่อพนย่อนครพนมมึงดูลูกฮะนางกินเว้าตามแม่นะแม่นางกิน
นางกิน
มาเด้อ
มาเด้อ
ฝรั่ง
ฝรั่ง
อย่าเฮ็ดหกแม่เฮ้ยอย่าเฮ็ดหกมือหกตีนแม่กินดีๆกินงามๆนั่งงามๆนั่งงามๆหน่อยค่ะ